อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ เมนูจานโปรดจานด่วนกะเพรารสจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจที่ร้านเขียงสาขาแอมไชน่าทาวน์ชั้น สอง โซน Food Court เพียงเดินผ่านก็ได้กลิ่นผัดกะเพราที่หอมชวนทานอย่างมาก เรียกว่าเดินตามกลิ่นกันเลย ทั้งกะเพราเทพหมูกะเพราโคตรเจ้าสมุทรกะเพราดิบเถื่อน แล้วยิ่งกะเพราเครื่องในไก่ ใครชอบคุณหรีดการันตี แถมช่วงนี้จัดโปรพิเศษอีก นอกจากเมนูกะเพราขอแนะนำข้าวไข่ยู่ยี่ หมูสับขยี้กับไข่ ราคาย่อมเยาเพียง ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะหรีดมาที่เขียงจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจ สาขาแอมไชน่าทาวน์เรามาคุยกับเจ้าของร้านสาวสวยด้วยกันนะคะ คุณธันนรีกิจชัยธนานุรักษ์เอจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขียงของเราโอ้โหกลิ่นมันทะลุ ทีวีไปเลยหอมมากนั่นคือกระเพราความเด่นเลิศกระเพราเลยอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ค่ะ ถ้าเป็นเมนูกะเพราเราจะผัดด้วยพริกสองชนิดค่ะ ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ
อืม
พร้อมกับการผัดแห้งๆที่ได้กลิ่นกะเพราหอมๆ รสชาติถึงใจค่ะ เมนูแรกพระเอกของเราเลยค่ะกะเพราเทพหมูชื่อบอกแล้วนะคะ ว่าเทพฉะนั้นวัตถุดิบต้องเป็นวัตถุดิบเทพๆซึ่งได้แก่สามหมูค่ะ
อืม ค่ะ
หมูสับ หมูยอ นครพนม และกุนเชียงค่ะ
ไปอีกหนึ่งสิจ๊ะ
ค่ะ เมนูต่อไปก็ต้องเป็นนางเอกนะคะ เราเอาเจ้าสมุทรขึ้นมาเสิร์ฟค่ะกะเพราโคตรเจ้าสมุทรค่ะประกอบด้วยปลาหมึกกล้วยชิ้นโตๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และกุ้งขาวไซส์ใหญ่ค่ะ ต่อมาเมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
เออ
ก็คือกะเพราดิบเถื่อนค่ะ
มันเป็นยังไงกะเพราดิบเถื่อน
ค่ะกะเพราดิบเถื่อนนะ เราเอาเนื้อโคขุนเกรดพรีเมียมมาเสิร์ฟ
โอ้
รสชาติจัดจ้านแน่นอน เพราะประกอบไปด้วยพริกชี้ฟ้าเหลืองแล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ
นี่คือข้าวกระเพราดิบเถื่อนสำหรับคนชอบเนื้อ
ใช่แล้วค่ะ
โคขุนนะจ๊ะ
เรายังมีเมนูสำหรับคนที่ทานเผ็ดน้อยนะคะ
อืม
ซึ่งได้แก่ปลาหมึกไข่แดงเค็มค่ะเราก็เอาปลาหมึกกล้วยชิ้นโตๆนะคะ
ค่ะ
มาผัดกับไข่แดงเค็มไชยา ให้เกิดรสชาตินัวๆ
นี่
แล้วก็เสิร์ฟด้วยท็อปปิ้งไข่เค็มไชยาอีกทีนึงค่ะค่ะ
ยังไม่จบยังมีอีก
ค่ะ เรายังมีเมนูราคาย่อมเยาที่เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาท คือกะเพราเครื่องในไก่นะคะ
ค่ะ
เราเสิร์ฟชิ้นโตๆจานโตๆแบบนี้เลยค่ะ และข้าวไข่ยู่ยี่ค่ะ
นี่แหละค่ะเขียงจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจ
ถึงใจค่ะ
ร้านเราเปิดบริการยังไงจ๊ะ
เปิดทุกวันนะคะที่ห้างแอมไชน่า สิบโมงถึง สามทุ่มค่ะ
ค่ะ
แล้วเรายังมีบริการ Delivery นะคะ ไม่ว่าจะ ไลน์ แมน GrabFood Food Panda Gojek
ค่ะ และวันนี้นะคะหรีดต้องการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับเขียงจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจสาขาแอมไชน่าทาวน์ชั้นสองโซน Food Court ให้เป็นอร่อย
เลิศ
เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเขียงสาขาแอมไชน่าทาวน์ตั้งอยู่ที่เยาวราชถนนเจริญกรุง ภายในศูนย์การค้าแอมไชน่าทาวน์ชั้น สอง โซน Food Court ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านเขียงสาขาแอมไชน่าทาวน์คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ